ตามใจพิมพ์ครับ ก็มาอัปเดต <coughs> อาการ <coughs> ล่าสุดเนาะ ยังไม่ดีขึ้น 100% นะครับ รู้สึกว่าเมื่อวานอาการมันจะไม่รุนแรงเท่าวันนี้นะครับผม เสียง ถ้าเกิดเทียบจากเสียงเมื่อวานเนี่ย น่าจะไม่แรงขนาดนี้ ตอนนี้ก็กินยาแล้วก็พยายามไม่ใช่เสียงเยอะเนาะ ก็เสียงมันเริ่มไปแล้วอะ แต่ก็กินยากินอะไรแล้วล่ะนะครับ ก็เดี๋ยวใครที่ติดตามตามใจพิมพ์ก็อดใจรอหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะกลับไปทำให้เต็มที่ ต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ได้ทำตามสัญญาว่าจะลงคลิปให้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะรีบ ถ้าเกิดว่าเสร็จภารกิจอะไรก็จะทำคลิปให้ทันทีนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก ฝุ่นก็เยอะนะครับผม พยายามสวมหน้ากากไว้เนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่แน่นอนเลยว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า นอกจากหวัดลงคอหรือว่าไอนี่แหละนะ ไม่เคยเป็นขนาดนี้มาก่อนนะครับผม ก็ต้องดูกันต่อไปครับผม สวัสดีครับ